สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอุไรอ่ำอ่วม อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลท่างาม อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นครัวเรือนสัมมาชีพชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านหัววัง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลท่างาม และผ่านการรับรองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันและครอบครัวได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง เป็นคนขยันประหยัดซื่อสัตย์และอดทนค่ะ หลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ดำเนินตามก็คือมีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคเองในครัวเรือน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เพราะว่าการปลูกผักสวนครัว ปลูกแล้วเรากินเอง เหลือก็แบ่งปัน แล้วก็เหลือจากแบ่งปันก็คือขายเป็นรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พันไข่ก็คือเลี้ยงแบบลดต้นทุน เราไม่ได้ให้อาหารอย่างเดียว เพื่อเป็นการลดต้นทุน เราจะได้เหลือเงินเก็บ ก็คือใช้อาหารที่ทำจากในครัวเรือนก็คือผักบุ้ง แล้วก็หยวกกล้วย ที่บ้านมีทำการเกษตรนะคะ ก็คือ ปลูกมัน ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกข้าว เราสามารถนำผลิตภัณฑ์ของที่เราทำอาชีพที่เราทำเนี่ยค่ะ เอามาทำเป็นอาหารให้ไก่ในการลดต้นทุน เราก็ยังมีการเลี้ยงกบไว้ทำอาหารบริโภคเองนะคะ เป็นการลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้ แล้วก็สามารถเอาไปจำหน่ายเป็นรายได้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ ทางครอบครัวก็มีกิจกรรมร่วมกันค่ะ เช่นการทานข้าวร่วมกันปลูกผัก แล้วก็มีการทำกิจกรรมงานอดิเรกในบ้านนะคะ ไปทำช่วยกันช่วยเหลือกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีอะไรก็จะมาปรึกษากัน ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เสพสิ่งเสพติดอะไรเงี้ยค่ะ มีการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน และมีส่วนร่วม โดยสม่ำเสมอ เพราะปัจจุบันดำรงตำแหน่งหลายๆอย่างในชุมชนนะคะ ก็มีตำแหน่งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตำแหน่งผู้นำอช ตำแหน่ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่างาม และอีกหลายๆตำแหน่งค่ะ การทำงานมีส่วนร่วมของคนในชุมชนก็คือ เป็นจิตอาสา เวลามีประชุมมีการจัดทำแผนอะไรเงี้ยจะจะเสนอตัวเข้าไปช่วยช่วยคือช่วยชุมชนทุกเรื่องค่ะ แล้วก็ ในตำแหน่งผู้นำอชก็คือมีการออกปฏิบัติงานกับ เจ้าหน้าที่ ในการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน มีการสำรวจจปฐอะไรเงี้ยค่ะ การจัดสภาพแวดล้อมภายในบ้านและบริเวณบ้านก็คือมีการทำความสะอาดบ้านอย่างต่อเนื่องก็คือทุกวันจะต้องมีการกวาดบ้านถูบ้านเก็บขยะอะไรเงี้ยค่ะ มีการแยกประเภทขยะขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลคือจะไม่ใส่รวมกัน อย่างเช่นการสร้างความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม เราก็มีการปลูกต้นไม้รอบๆบ้านให้ดูร่มรื่นนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาปลูกผัก ไว้บริโภคเอง เลี้ยงไก่เลี้ยงกบ คือเราไม่ต้องทำแบบกิจการใหญ่โตที่ต้องลงทุนเยอะค่ะ ก็คือให้จากเล็กๆไปก่อน คือสามารถ บริโภคได้ในครัวเรือนค่ะ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ถ้า ผลผลิตดีมันก็สามารถจำหน่ายได้ค่ะ ก็ มาร่วมมือกันปลูกผักในยุคโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ